สวัสดีค่ะ พบกับพี่หนึ่งอีกแล้วนะคะ พี่หนึ่งก็รับจดทะเบียนสมรสระหว่างพม่าไทย กัมพูชา คนจีนและชาวต่างชาตินั่นเองเนาะรวมถึงพี่หนึ่งก็รับดำเนินการทำใบรับรองโสดทุกสัญชาติเช่นกัน ไม่ว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรสอยากทำใบรับรองโสดหรืออยากเปลี่ยนวีซ่านอนโอหรืออยากทำทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองก็สามารถติดต่อพี่หนึ่งเข้ามาได้ที่เนาะลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok พี่หนึ่งนั่นเองนะคะเนาะน้องๆทุกคน ตอนนี้พี่หนึ่งก็มีนัดลูกค้าจดทะเบียนสมรสเนาะ5คู่นะคะ ระหว่างไทยพม่าเนาะไทยพม่า5คู่เราก็เจอกันที่สำนักงานเขตแห่งนี้เลยนะคะเนาะไม่ว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรสหรืออยากทำใบโสดก็ อยากปรึกษาอยาก ขอคำแนะนำจากพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok พี่หนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะเนาะพี่หนึ่งยินดีให้คำปรึกษาและยินดีให้คำแนะนำนะคะน้องๆไม่คิดตังค์นะคะ น้องๆปรึกษาเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ก่อนเนาะถ้าน้องๆสนใจทำเมื่อไหร่เราค่อยมาคิดตังค์กันเมื่อนั้นเนาะนี่นะคะณตอนนี้พี่หนึ่งก็ นัดลูกค้ามาจดทะเบียนสมรสณแห่งนี้นะคะสำนักงานเขตแห่งนี้เนาะ5คู่นะคะไทยพม่าเนาะ แล้วก็ตามมาเลยนะคะ เด็กๆทุกคนที่นัดพี่หนึ่งไว้อยู่แล้วที่ต้องการมาดูหน้างานต้องการเจอตัวพี่หนึ่งก็ มาได้เลยนะคะพี่หนึ่งส่ง location ให้แล้วนะคะทุกคนเนาะตามมาเลยแล้วน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยากจดทะเบียนสมรสก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok พี่หนึ่งเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะเนาะวันนี้พี่หนึ่งก็นัดจด5คู่เองเนาะเบาๆเนาะเอาไว้เจอกันตอนสิ้นเดือนอีก7คู่เนาะแล้วค่อยมา ว่ากันใหม่เนาะวันนี้เราเจอกัน5คู่ก่อนเนาะ นี่นะคะน้องๆคนไหนที่กำลังลังเลและยังไม่ตัดสินใจก็ตัดสินใจได้เนาะพี่หนึ่งทำจริงจดได้จริงและทำได้ไวเนาะ นี่นะคะน้องๆทุกคนตามมาได้เลยนะคะพี่หนึ่งก็ จดนะแห่งนี้เนาะ ขอบคุณค่ะนะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะคะเนาะพี่หนึ่งคอยอัปเดตให้เนาะพี่หนึ่งรับจดทะเบียนไทยพม่ากัมพูชาคนจีนและชาวต่างชาติเนาะน้องๆคนไหนสนใจสัญชาติไหนก็แล้วแต่เนาะพี่หนึ่งรับทำทุกสัญชาติเนาะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะเป็นว่าเราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายตามพี่หนึ่งมาได้นะคะทุกคน